สวัสดีครับพวกช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององค์อิงนะครับ มาแล้วครับฝนครับ โน่นมาก้าวมาเลยนะครับ แต่การกระเทไว้เสร็จแล้วครับ ไม่มีปัญหาแล้วถึงฝนจะตก ถึงฝนตกก็ไม่มีปัญหานะครับก้าวอยู่ในแบบแล้วปูน แล้วก็ทีมงานจรวด น่าจะกลับไปนานแล้วครับพอดีลุงเดียกับปานางไป ขาวดำนิดนึงครับ เพิ่งกลับมาเนาะ ในงานขาวดำ ก็มาถึงก็เห็นจังไม่อยู่แล้วนะครับแสดงว่าเสร็จไปนานแล้วครับ เทปูน อันนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับถึงฝนตกอะ นี่มานะนี่ครับลายมาแล้วนะครับผม นี่ที่ลุงเดียยืนนี่คือลงเม็ดแล้วเนาะ เอาเลยครับ การ์ตูนจัดการลูกดีๆไปเร็วฝนตกดีๆมาแล้วดีๆ ไปไปเข้าที่ร่มมาเร็วมาดีๆไปเร็วไปไปไป ไป ลมนะครับแต่ว่า ไม่น่าจะนักกับผมน่าจะเป็นประเภทที่ว่ามาตุ้มตามลมมันนะครับมา ลงเม็ดใหญ่อยู่ครับแต่ว่ามันลมก็แรงด้วย นู่น บุญรอดมา มาเร็วมา มา เนี่ยเห็นไหมอ่ะพอปล่อยแล้วเห็นไหมเรียกคำเดียวไม่ใช่มามาเร็วมา มาใช่มันส้นลุงเดียครับเวลาลุงเดียจับได้หลามแล้วมากกว่ามาหน้าสงสารทำตัวครับ แต่เวลาแบบนี้ดูเลยครับไม่ก้าวไกลเลย ดูจะลาดขนาดไหนดู บุญรอด มาเร็ว มา มา หมดสิทธิ์ รอกันทุกวันนะครับลุงเดีย นี่ดีๆเอามาลดฝนแล้วนะครับ ในนี้นะเดี๋ยวไปเดินตากฝนอยู่ ไม้กับผมมาแรงแต่ว่าไปตามลมหมดแล้วครับ ฝนพลัดเลยครับแบบนี้ก็เรียกถ้าภาษาใต้นะ ไปหมดแล้วครับ มาจะน่ากลัว นี่ส่วนงานที่จำปีก็คืบหน้าไป เอกการได้เสร็จสับนะครับ แต่แห้งดีก็แก่แบบการแล้วก็ข้าวแบบเศร้าต่อทีนี้ครับผม นี่จะเห็นรูปร่างไปเรื่อยไปเรื่อยนะ ทีนี้ก็ข้าวแบบเศร้าครับ เพราะว่าแบบเศร้าก็ ไม้แบบเอามาลงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ทรงลักษณะตกจนมาน่ากลัวครับผมแต่ที่ไหนได้ <laughs> ไปตามลม นี่นะครับ FC เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับเพราะว่าท่านราคาแบบเทปูนนะ ทีนี้พอเราเศร้าขึ้นถึงจะรู้โครงสร้าง ชัดเจนขึ้นไปเลยครับผม นี่ ชั้นเดียวมีดาดฟ้านะครับผมเนาะ นี่เนี่ยก็คือมองตัวอย่างประมาณนี้ครับผมเนาะ ประมาณใกล้ๆบ้านตุกตาน้องเนาะ จบภารกิจไป1วันลุงเดียกลับมาไม่เจอช้างนะครับ ช้างกลับไปน่าจะกลับไปสักพักแล้วแหละ นี่ คืบหน้าไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ หนึ่งขั้นตอน โอเคครับผม คอยพบกันใหม่พรุ่งนี้กับทีมงานจรวด โอ้ย ครับ ตะกี้มาน่ากลัว น่าจะตกให้ท่วมกับที่ไหนได้ มากับลม แล้วก็ไปกับลม โอเคครับผม อัปเดตตอนเย็นนะครับ จบภารกิจของทีมงานจรวดไปอีกหนึ่งวัน เกี่ยวกับการเทปูนนะครับผม พรุ่งนี้ค่อยลุยกันใหม่ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ กำลังใจเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยกับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ป้านาง ป้าวัน แล้วก็บ่าวโทนนะครับผมนะ สรุปเก็บตกงานตอนเย็นนะครับผมนะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับผม